สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับช่องนานาที่เห็นอิ่มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงใส่ชุดนักเรียนไหนบอกปิดเทอมแล้วไง วันนี้เราไปรับผลสอบนะคะแล้วเรามีข่าวดีมาบอกค่ะ เราได้ที่หนึ่งของห้องและเราจะได้เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้จะมารีวิวเกียรติบัตรแต่เราจะมารีวิวนี่เลยค่ะ Sansu X Bus นะคะนี่เป็นซอมาคิสค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ ถ้ามันน่าดูคลิปนี้อยู่นะ เดี๋ยวไว้ว่างๆ ถ้าเจอกันเดี๋ยวฉันเอาไอ้นี่ไปแบ่งให้ฉันมีซันสุเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวที่ออกมากันเลยค่ะ นี่ค่ะการ์ดออกมาแล้ว เราได้ใครด้วยหน่อย
แล้วแต่ความถูกต้องกับ คือถ้าเกิด
เราได้พีมมาสู่ X เราได้พีม
ทำแล้วแบบ
ซึ่ง
ที่บ้านอะก็คือ
ไม่แล
แบบ
มี เราซื้อเป็นรส สละโซดากับน้ำเขียวโซดา กลิ่นหอมมากทุกคน
ของแต่ละคนใช่ไหมเขาก็จะ
กลิ่นหอม หอมมากเดี๋ยว
ดูแม่
วันนี้นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว
เราเลี้ยงลูก
<coughs> ไว้ว่างๆเราจะมารีวิวของกันอีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนานาเทียนอิ่มแล้วก็มาไนเซียด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ดอกสาม